ถามกันเยอะถามทุกวันถามว่ามีไหมวันนี้จัดให้แล้วนี่คือ zx6r นะครับผมสีเขียวหายากบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับชุดสีนะเป็นสีเขียวดำนะครับผมบอกเลยว่าสีนี้จะเป็นสีที่หายากแล้วก็สีที่ขายดีที่สุดของ zx6r นะครับผมมาพร้อมกับท่อนะครับผมปลายเป็นคาร์บอนนี่เฟี้ยวๆแบบนี้เลยเสียงนี่ไม่ต้องสืบลั่นแน่นอนนะครับผมยางหน้าหลังสำหรับคันนี้ได้เป็น Pirelli นะครับผมแล้วโซ่สี่นะครับผมก็โดยรวมสวยมากๆนะไม่ว่าจะเป็น fairing นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวถังเองนะครับผมก็เป็นสีเขียวสดใสมากไฟเลี้ยวแต่งมีให้แล้วนะครับผมแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมตำหนิรถอ่ะเอาจุดหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้ลูกค้าแจ้งมาตั้งแต่ต้นว่า fairing ชุดนี้นะครับผมเขาเคยล้มแปะแล้วก็ทำสีติดสติ๊กเกอร์มาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับขอคนรับได้นะครับผมผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับผมอ่ะสวิตช์ซ้ายขวาสวยนะครับผมปอกคงปอกแกนอะไรสวยใหม่หมดเลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเรามาฟังเสียงกันนิดนึง อ่ะเสียงก็จะมีเอกลักษณ์ความแบบ zx หก อ่ะ บอกเลยว่าเร้าใจมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้จัดไปเบาๆเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับผมออกรถเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทผ่อนเบาๆอยู่ที่ เจ็ดพัน นิดๆ สี่สิบแปด งวดนะครับผมปี สิบเก้าจุดยี่สิบ บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก สาม เจ็ด หก เบอร์โทรร้าน ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง บัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์กรุงไทยข้างล่างนี้บัญชีเดียวเท่านั้นสำหรับใครหาอยู่ zx หก ผมบอกเลยว่ามาไวไปไวต้องรีบจับจองนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันอีกแล้วก็จะมาตามหากันอีกไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ
Preview. Preview.